Not too much, right there?
No, just very light.
Very light.
Yeah, 'cause you don't want it to be too bright and white
Okay.
and then have to paint the rest of the room.
Okay.
Just very, very light.
Okay.
And then I'm done with the cabinets.
Okay, baby. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาวันมาบ้านเก่านะคะ มาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาสีนะคะ จะคืนเจ้าของนะคะ พอดีวันอยู่นี่มาจะเป็น 10 ปีแล้วนะคะ พอดี ก็เลยต้องเวลาคืนบ้านเขานะคะ วันอยากจะทำให้มันความสะอาดให้มันดีที่สุดนะคะ ก็เรารักบ้านหลังนี้ด้วยแล้วเนาะ ก็วันก็ทาสีช่วยแฟนนะคะ วันเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็มานี่เลย ตอนนี้นะคะบ่าย 3 กว่านะคะ ก็เลิกงานเสร็จ แฟนวันนี้หยุดนะคะ แต่เขามาทาสีบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือทำความสะอาดไปด้วยนะคะ ตั้งแต่ 6 โมงครึ่งนะคะ ตั้งส่งวัน <coughs> ไปทำงานนะคะ แล้วก็เลยมาทำความสะอาดบ้านนี้เลยนะคะ มันก็มาช่วยแกทาสีนะคะ ก็มาดูวันทาสีนะคะ เราก็ต้องแบบว่า เป็นลูกค้าที่ดีนะ <laughs> วันกับแฟน อันนี้นะคะเป็นทาสีข้างบนเนี่ยเสร็จไปแล้วนะคะ แฟนวันทา ทีนี้มันก็จะมาทารอบๆ ตรงใกล้ๆพื้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มันก็ทำความสะอาดนะ ตอนมันอยู่นะมันชอบทำความสะอาด แต่พอเราย้ายของออกมาอุ้ยเหมือนบ้านมันรกมากเลยอะสีมันก็เริ่มจางนะเพราะว่ามันหลายปีแล้วอะ <coughs> ไม่รู้ทาได้โอเคไหม หาอะไรที่นั่งก่อนดีกว่า มาเป็นช่างทาสีหนึ่งวันนะคะ อย่างที่วันบอกนะวัน ยุ่งมากเลยค่ะช่วงนี้ ทั้งบ้านหลังเก่าหลังใหม่นะคะ <coughs> บ้านหลังใหม่ก็ยัง แกะของยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ต้องมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้นะคะ เพื่อจะคืนเขา เดือนนี้นะคะ I don't know, I missed spot ก็ ยุง เป็นยุงตีกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือ จะเป็นไอ้ที่เราใช้กันนะคะ เวลาเราทาสีตรงขอบนะคะ ขอบล่าง นี่นะคะ อันนี้ทาเสร็จไปแล้วนะคะ ก็ <laughs> วันใส่หน้ากากด้วยเพราะว่ามาจากที่ทำงานแล้วก็มาทาสีด้วยนะกลิ่นสีจะได้ไม่เข้าจมูก วันนี้นะคะที่ทำงาน เขาเอาเอกสารนะคะมาให้ เรากรอกเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ วัคซีนที่เราของ วัคซีน โควิดนะคะ <coughs> วันยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะคะว่ายังไง ในใจวันไม่รู้วันอยากจะฉีดไหมอะ เลยไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยนะ ดูฝั่งนี้กัน ทาสีบ้านไปคุยไปนะคะ พยายามจะให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ บ้านหลังนี้ทำความสะอาดแล้วจะได้คืนกุญแจเขานะคะ อู้แต่แบบว่ามัน <coughs> 2 อาทิตย์ที่แล้ววันกับแฟนก็มานะคะ มาทำความสะอาด แล้วก็ เก็บของนะคะ ของตัวเองนะคะ นี่ยังเก็บไม่หมดนะคะ ข้างนอกบ้านยังมีของที่มันจะต้องออกไปบ้านใหม่อยู่นะคะ แต่ก็ ว่าจะรอ ให้มันหิมะมัน ละลายก่อนนะคะ หิมะมันตก นี่ เมียฝรั่งนะคะทำได้หมดนะคะทำอะไร ทาสีบ้านอะไรพวกนี้มันก็ทำนะคะทำทุกอย่างเลย <laughs> อยากให้มันเสร็จนะคะแฟนวันส่วนใหญ่แฟนมันเป็นคนทำใน วันหยุดเขาเพราะว่าวันไม่ได้หยุดนะคะวันทำงาน7 วันเลย ก็เลย จะได้ช่วยแฟนก็ตอนหลังเลิกงานนะคะ ก็ไม่ได้กลับบ้านก็ มานี่เลย ฝีมืออยู่นะ Excuse me. <laughs> จามซะงั้น คือวันทำเองทุกอย่างแล้วนะคะ ที่บ้านนี่นะคะ วันกับแฟนแบบ ส่วนใหญ่นะ คนก็จะรู้นะอยู่เมืองนอกอะ เราไม่ค่อยจ้างอยู่แล้วนะคะ ทำเองหมดนะคะ แฟนวันทาสีห้อง ครัวอยู่ตอนนี้นะคะ วันก็ มาทาตรงนี้นะคะ จะให้เสร็จแบบ รอบบ้านนะคะก็ วันได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็จะไป ตรงโน้นนะคะพื้นนะคะเดี๋ยวพื้นมันก็จะมา ทำความสะอาดนะคะ เพื่อจะ ให้มันสะอาดมากขึ้นนะคะประมาณนี้ ประมาณนี้หรือเปล่า ทำนองนี้หรือเปล่า What?
Finally some music.
Finally we got some music from Thai. ประมาณนี้หรือเปล่า How about I sing song for you, baby?
Okay.
Thai song.
Okay.
Which one you want?
I don't know any Thai song.
<laughs> Like country song.
Ooh, country.
ร้องเพลงลูกทุ่งให้สามีฟังดีกว่า ล่องเรือมาหารัก สักคน บื้อ <laughs> How was that, baby?
I don't know what you're saying.
<laughs> It's just Thai song.
โอ้ยเหลือใจ รักนี้ I love to sing the song and some stuff like that make feel good. Listen to the music. Like the song I just กลิ่นสีเริ่มออกวันใส่อันนี้ดีกว่า กลิ่นสีนะคะเริ่มออก ขึ้นจมูก วันใส่หน้ากากดีกว่า <coughs> I wanna sing song for my husband. But Thai song he not know what I sing. Just a couple words. Like ล่องเรือมาหารักสักคน เฮ้ย เฮ้ย วันชอบเพลงลูกทุ่ง บางทีก็ชอบฮิปฮอป ชอบเพลงทุกสไตล์เลย สิวันทำเองนะ ทาสีเอง <coughs> ทำความสะอาดเอง เกิดเป็นคนต้องอดทน What song? I not remember the Thai song baby. จากอีสานมานามาอยู่กรุง จากเมืองทุ่งลุยลาย เฮ้ย ชีวิตคนเราไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ทำอะไรได้ทำเลย ทำอะไรทำเองนะคะ ทำอะไรทำได้ทำนะคะ วันนะ เราอยู่แบบลูกทุ่งมากเลย ร้องเพลงลูกทุ่ง ชอบมาก แล้วก็ ชอบทุกแนว เพลงฝรั่งมันก็ชอบนะ <coughs> แต่จำเนื้อไม่ค่อยได้ เวลาร้องเพลง <laughs> จำได้นิดหน่อย <coughs> ทาสีไปคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ วันก็ไปทำงาน6:30นะคะ เลิกบ่ายสามสามีวันก็อย่างที่บอกนะคะ แกก็ส่งวันเสร็จมันแกก็มานี่เลย เริ่มตั้งแต่เช้า โอ้ยเดือนนี้ทั้งเดือนเราไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ คือแบบว่า ย้ายของไปบ้านใหม่ กลับมานี่ เสร็จแล้วก็ ขนของอะไรอีกนะคะ จะบอกว่าทุลักทุเลมันก็ไม่ได้ทุลักทุเลหรอกค่ะ แต่ต้องแบบว่าวันอะ <coughs> ทำได้อยู่แล้วงานพวกนี้ เป็นคนทำ อะไรนะ เป็นคนทำไร่ทำนามาเนาะสมัย อยู่เมืองไทยสมัยอยู่บ้านนอก <coughs> ไปเข้าเรื่องนั้นได้ยังไง I don't remember the song.
No.
No, I remember that one. I just sing and then I just forgot.
What the hell?
I have some that I remember some, but not all. เพลงลูกทุ่งเพลงอะไรนะ เคยร้องอ่ะ ก็ชอบด้วยนะ วันว่าจะร้องให้สามีฟังวันนี้ตอนทาสี <laughs> นึกเนื้อไม่ออก <laughs> ดูสิรองเท้าวันนี้รองเท้าใส่ทำงาน ดำหมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ซักเลยนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ เมียฝรั่ง ฝั่งเขาเรียกอะไร เมียฝรั่งโลโซหรือ ไม่มีไฮโซนะ ไฮโซไม่ใช่เบญจวรรณ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากเมืองทุ่งลุยลาย เพลงอะไรอีกนะ ชอบฟังจำไม่ได้ เป็นคนที่ร้องเพลงและจำเนื้อไม่ได้ อย่างอื่นจำได้แม่นยำนะ ดูสิ อันนี้นะคะ เราจะเอาใช้นะคะ กัน ไม่ให้มัน สี หล่นลงพื้นนะคะ จะได้เป็น วางแนวนะคะ อย่างนี้นะคะ พื้นเราใช่ไหม พื้นแบบเนี้ย เราก็ต้องเอานี้วางนะคะ วันนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างนะ <coughs> งานแรงงานนะมัน เอาไปมาชอบงานแรงงานมากกว่างานนั่งออฟฟิศนะเนี่ย <coughs> งานนั่งออฟฟิศเนี่ยทำมันหลายสิบปีแล้วปวดหัว ชอบอยู่เหมือนกัน แต่ว่า พอมาได้ทำงานอย่างนี้นะโอ้ย มันเหมือนรีแลกซ์ดีนะ มาทางนี้ต่อค่ะ How's it going, Willie? How's it going?
Tiring.
Tired? I bet. สามีทำงานหนักมาก เขาทำอันนี้มากกว่าวันอีก วันก็ทำงานเป็นงาน ที่วันทำอยู่แล้ว แฟนมันก็ทำงานเสร็จแล้ว หยุดเขาก็ มาทำตรงนี้อยากให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆ แล้วค่ะ สามีภรรยาเนาะก็ ทำงานช่วยกันนะคะ เราไม่ได้ร่ำได้รวยก็ทำงานกันไปนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย นะคะ เงินทองหายากนะคะ ยิ่งสมัยนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบ หาง่ายๆ ชีวิตต้องสู้ สู้กันต่อไปนะคะ